แม่บ้านเคาะต้นทุนวันนี้มากับเมนู กุยช่ายเสียบไม้ทอด เมนูสตรีทฟู้ดยอดฮิตอย่างกุยช่าย มาในรูปแบบเสียบไม้หยิบง่ายกินสะดวก สูตรนี้แม่เคาะต้นทุนชิ้นละ 9 บาท จะทำยังไงมาดูกันค่ะ หั่นใบกุ้ยช่ายเป็นท่อนสั้นประมาณครึ่งเซนติเมตร คลุกกับเบกกิ้งโซดา จนใบกุ้ยช่ายเริ่มนิ่มและคายน้ำออก ผสมแป้งข้าวเจ้า แป้งมันสำปะหลัง แป้งข้าวเหนียว แป้งเท้ายายม่อม เกลือป่น น้ำตาลทราย และน้ำเปล่าให้เข้ากัน ค่อยๆใส่น้ำเปล่า จากนั้นนวดต่อประมาณ 5 นาที เพื่อให้แป้งเหนียวนุ่ม เมื่อครบ 5 นาที ใส่น้ำมันพืช นวดต่อให้พอเข้ากัน ใส่น้ำเปล่าที่เหลือและใบกุยช่ายผสมให้เข้ากัน เทใส่กระทะแล้วนำไปกวนจนตัวแป้งเริ่มสุกข้นแล้วยกขึ้นพักไว้ ทาน้ำมันพืชให้ทั่วถาดแล้วตักส่วนผสมกุยช่ายใส่ลงไป นำไปนึ่งประมาณ 25-30 นาที นำกุยช่ายออกจากถาดตัดให้ได้ 12 ชิ้น เสียบไม้แล้วใส่ลงทอดในน้ำมันพืชจนเหลืองกรอบ นำขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน ส่วนน้ำจิ้มแม่ใช้ซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊วขาว น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย และเกลือ ใส่ลงในหม้อตั้งไฟให้เดือดแล้วใส่พริกชี้ฟ้าแดงโขลกลงไป เท่านี้ก็ได้น้ำจิ้มไว้กินคู่กับกุยช่ายเสียบไม้ของเราแล้วค่ะ มาเคาะต้นทุนกันค่ะ สำหรับสูตรนี้แม่ทำกุยช่ายได้ทั้งหมด 12 ไม้ ต้นทุนอยู่ที่ไม้ละ 8 บาท 74 สตางค์ หรือประมาณ 9 บาท ส่วนน้ำจิ้มสูตรนี้ ถ้าตักแบ่งใส่ถุงถุงละ 50 กรัม จะได้ทั้งหมด 13 ถุง โดยต้นทุนจะอยู่ที่ถุงละ 2 บาท 43 สตางค์ รวมๆแล้วถ้าขายกุยช่าย 1 ไม้พร้อมน้ำจิ้ม ก็จะอยู่ที่ชุดละ 11 บาท 17 สตางค์ หรือประมาณ 11 บาทนั่นเองค่ะ โดยราคาวัตถุดิบที่ใช้แม่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยค่ะ ราคานี้อาจขึ้นอยู่กับแหล่งวัตถุดิบที่ซื้อและคุณภาพของวัตถุดิบ เพื่อนๆสามารถเลือกปรับใช้ได้ตามสะดวกเลยนะ สำหรับต้นทุนเท่านี้สามารถตั้งราคาขายอยู่ที่ชุดละ 20-40 บาท ราคาแล้วแต่พื้นที่ที่ขาย สามารถปรับได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ ใครอยากให้แม่ลองเคาะต้นทุนเมนูไหนอีก สามารถกดติดตามแล้วคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ